สวยไหม สวยเนาะ สวยเนาะ หมายถึงรถอะสวยเนาะ รถสวยๆคันนี้นะคะ คือ HONDA Accord สองจุดศูนย์ HYBRID ค่ะ ปี สองพันสิบหก เลขไมล์เจ็ดหมื่น ค่ะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นสีดำ Crystal Black Pearl แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลย คันนี้มาในระบบไฮบริดนะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้ดีมากๆเลย แล้วก็คันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone ด้วย คันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถปรับทุกอย่างได้บริเวณพวงมาลัยหน้ารถเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายโทรเข้าโทรออก หรือว่าจะปรับเพลงเปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงลดเสียง สามารถปรับได้บริเวณพวงมาลัยทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเบาะเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะคะ แล้วก็แอร์ก็ปรับได้สองฝั่งเหมือนกันแบบนี้เลย เป็นทั้งสองฝั่งแบบนี้ ตัวคอนโซลหน้ารถจะเห็นว่าสามารถแบบมันแต่งออกมาแบบเป็นลายไม้แบบนี้นะคะ มีลายไม้ตัดกับตัวหนังทำให้ดูสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็เบาะหนังเป็นสีครีมนะคะ ตัวนี้ บริเวณข้างหลังของรถคันนี้นะคะ กว้างแล้วก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแอร์ด้านหลังด้วยนะคะ สามารถปรับได้เลย จะร้อนจะหนาวก็สามารถปรับเองด้านหลังนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีม่านด้วยด้านหลังนี้พิเศษมากๆ มีม่านบังแดดแบบนี้ด้วยค่ะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีที่วางแขนด้วยและที่สำคัญที่วางแขนมีที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ สายเครื่องดื่มอย่างแอร์ชอบมากเลยรถที่มีที่วางแขนแล้วก็มีที่ที่วางแก้วน้ำแบบนี้ มาดูด้านหลังรถกันบ้างนะคะ ข้างหลังก็กว้างขวางใส่ของได้เยอะมากเลยค่ะ ที่สำคัญด้านล่างนี้ก็ยังสามารถเก็บของได้อีกนะ แล้วก็มีพวกเครื่องมืออะไรอยู่ข้างหลังนี้ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจ HONDA Accord คันนี้นะคะ สามารถมาดูรถได้เลยที่อาคารเมืองไทยภัทรคอมเพล็กซ์นะคะ มีเซลล์มีเจ้าหน้าที่คอยอยู่ตลอดเวลา หรือว่าอยากดูรถคันอื่นๆของเราก็มาดูได้ที่เว็บไซต์แฟนเพจ Facebook หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์สบายคาร์หรือว่าที่ Line Official ของเราก็ได้นะคะ สามารถทักมาได้ตลอดเวลาเลย